ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราว เก้าสี่เจ็ด สเตเดียม สังเวียนตู้คอนเทนเนอร์สุดเก๋แห่งศึกฟุตบอลโลกลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport หลังจบเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเกมระหว่างทีมชาติบราซิลครับที่พวกเขาถล่มเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับพร้อมกับกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปครับซึ่งเกมดังกล่าวครับนับเป็นเกมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกหนนี้นะครับที่จะใช้บริการสนามสเตเดียมเก้าสี่เจ็ดหรือว่า เก้าสี่เจ็ด สเตเดียมครับในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับเพราะว่าได้หมดภารกิจในศึกฟุตบอลโลกหนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสนามแห่งนี้ครับมีความพิเศษที่หลายฝ่ายให้ความสนใจก็คือสเตเดียมนะครับที่สามารถถอดประกอบได้และยังประหยัดพลังงานในการก่อสร้างด้วยครับสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับว่าสเตเดียมเก้าสี่เจ็ดครับสนามกีฬาที่มีความจุ สี่หมื่น ที่นั่งนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ด้วยครับโดยในอดีตนะครับที่แห่งนี้มีชื่อว่ารัสอาบูอาบูสครับแล้วก็เป็นสเตเดียมแห่งแรกในประวัติศาสตร์ FIFA World Cup เลยครับที่สามารถถอดประกอบได้ทุกส่วนครับโดยวัสดุหลักนะครับที่ใช้สร้างสเตเดียมแห่งนี้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์เก่าแล้วครับแล้วก็โครงเหล็กแบบแยกส่วนนะครับโดยบางส่วนเป็นโครงเหล็กนะครับที่ได้จากการรีไซเคิลนะครับส่วนผู้ที่ออกแบบบริษัทสถาปัตยกรรมมากมายครับที่เข้ามาระดมสมองแล้วก็เนรมิตสเตเดียมแห่งนี้ขึ้นมาครับโดยวัตถุประสงค์ของการออกแบบนะครับก็เพื่อลดต้นทุนแล้วก็ลดขยะจากการก่อสร้างครับรวมไปถึงประหยัดเวลาในการก่อสร้างด้วยครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับทางผู้ออกแบบยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าการสร้างสเตเดียมแห่งนี้สามารถลดการใช้น้ำได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเมื่อเทียบกับการก่อสร้างสนามกีฬาทั่วไปครับซึ่งนั่นทำให้สนามกีฬาสเตเดียมเก้าสี่เจ็ดครับกลายเป็นสนามกีฬาที่ทั้งรักสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยครับโดยตู้คอนเทนเนอร์ส่วนใหญ่ครับถูกใช้เพื่อสร้างส่วนต่างๆนะครับภายนอกสนามกีฬาครับแต่ก็มีบางตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่ประกอบไปด้วยบันไดร้านขายของขนาดเล็กรวมไปถึงห้องน้ำนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่แฟนบอลที่จะเข้าชมการแข่งขันครับนอกจากนี้ครับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับยังนำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมารีไซเคิลครับเป็นที่พักนะครับสำหรับแฟนๆทั่วโลกที่เดินทางมาชมเกมฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ด้วยครับโดยรูปทรงนะครับแล้วก็ช่องว่างในระหว่างที่นั่งนะครับยังช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ตามธรรมชาติครับโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรับอากาศนะครับเพราะว่ามีลมจากทะเลที่อยู่ใกล้ๆช่วยให้ความเย็นนั่นเองครับสำหรับที่มาของชื่อสนามเก้าสี่เจ็ด Stadium นะครับก็มีความหมายแฝงอยู่ครับตัวเลขเก้าสี่เจ็ดเนี่ยเป็นรหัสโทรศัพท์ระหว่างประเทศของประเทศกาตาร์นะครับแล้วก็ยังเป็นจำนวนตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดที่ใช้ก่อสร้างสนามแห่งนี้ครับโดยในจำนวนนี้นะครับหลายตู้ถูกใช้เพื่อขนส่งวัสดุก่อสร้างมายังพื้นที่นะครับแล้วก็ถูกนำมาใช้งานต่อครับนอกเหนือจากนั้นครับตู้คอนเทนเนอร์ยังเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อแสดงถึงประวัติศาสตร์การเดินเรือและก็มรดกทางอุตสาหกรรมของประเทศกาตาร์อีกด้วยครับโดยในศึกฟุตบอลโลก สอง พันยี่สิบสอง ครับสนาม เก้าเจ็ดสี่ สเตเดียมนะครับก็ถูกใช้งานในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม สี่ ครับโดยเกมแรกที่ใช้สนามแห่งนี้นะครับคือเกมที่ทีมชาติเม็กซิโกเสมอกับโปแลนด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในขณะที่เกมต่อมานะครับก็เป็นในกลุ่ม C เช่นเดียวกันนะครับทีมชาติโปแลนด์แพ้ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาไปศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็เกมล่าสุดครับคือเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับที่ทีมชาติบราซิลเนี่ยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับสนามแห่งนี้นอกจากจะมี story ที่น่าสนใจในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่นำมาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างแล้วนะครับท่าเต้นของเหล่านักเตะทีมชาติบราซิลครับที่เต้น dance ทิ้งทวนนะครับในสนามแห่งนี้ก่อนที่จะเลิกใช้บริการในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับก็น่าจะตกเป็นที่จดจำนะครับเป็นอีกหนึ่งไอคอนของสนามที่มีชื่อว่า เก้าเจ็ดสี่ สเตเดียมนั่นเองครับสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนะครับสองนัดในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับก็จะลงเตะกันที่สังเวียนลูซาอิลไอคอนิกสเตเดียมนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ก็จะเตะกันที่อัลบาสเตเดียมครับในขณะที่เกมนัดชิงอันดับที่สามนะครับจะเตะกันที่คาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมครับส่วนเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับในเวลา หกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยก็จะลงสนามหวดกันที่ลูซาอิลไอคอนิกสเตเดียมครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ